สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ GenshinImpact กับผม Ganne Channel นะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็เป็นการพา ยังอยู่กับเกาะของโมนานะครับ เกาะนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะต่อ มานะครับไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมของแท่นดำดิ่งสู่ผืนน้ำตรงนี้นะครับ มันจะสะท้อนเงาของเกาะไปนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับว่ามันไปโผล่ที่ไหนนะครับ มาโผล่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นี่เป็นเกาะที่แบบ อยู่ห่างไกลพอสมควรนะครับผม แต่ว่ามันก็โผล่มาตรงนี้ละนะครับนี่ตามนี้เลยนะฮะ ผมมีโน้ตมี mark มีอะไรไว้นิดนึงนะครับผม ตรงนี้ไม่มีอะไรงั้นเราเดี๋ยวขออนุญาตลงไปข้างล่างนะครับตรงนี้นะครับจะมีกล่องอยู่เห็นไหม นี่นะครับมีนกบินอยู่อันนี้ทำอะไรได้ ใช้ตัวธาตุลมไม่น่ามีปัญหานะครับ อ่ะโอเค
よっ。ほれ。
อ๋อตีให้เจอนกเหรอ โอเคเข้าใจแล้วครับก็คือเหมือนเขาให้หานกไอ้สีม่วงๆตัวนี้นะฮะอ่ะนั้นก็ตี ต้องตามลำดับไหมไม่ต้องเนาะผมเจอแล้ว2ตัวนะครับผมอีกตัวอยู่ไหนเอ่ยตรงนี้ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะ เอาใหม่นะครับ หรือต้องตีให้ไม่เจอนก เริ่มชักแปลกๆแล้วอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะครับข้างหลังมีทางมีอะไรไปอีกไหม อ๋อ บนนั้นมีของ ได้ตี ตอนแรกผมตีแถวนี้ไม่มีนะครับ กล่องเปิดแล้วนะครับผม
風。
เรียบร้อยนะครับมาแล้วนะครับ นี่กล่องเปิดตรงนี้ไม่ยาก แล้วไอ้กล่องนี้อันนี้ทำอะไรได้ ยังไม่รู้อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปทางฝั่งนู้นก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โอ้โอ้ต่อจากคลิปที่แล้วเลยคลิปนี้นะครับผมเจอกุญแจแล้วนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นี่เอง แล้วข้างในนี้มีอะไรอีกไหมเฮ้ยทำไมมีอะไรอ่ะศัตรูเยอะจัง ทำไมข้างบนไม่อยู่มาอยู่ข้างล่าง
いざ。岩山八九。もみちは散らまく惜しみ。
糸よ、工作せよ。かかれ。
เรียบร้อยแล้วปะ มีคบเพลิงนะครับให้เราจุดอยู่แต่ว่าน่าจะจุดได้ทั้งหมด4จุดมั้ง เอ๊ะ เดี๋ยวทำไมจุดคบเพลิงไม่ได้ล่ะ หรือได้แค่อันเดียว หรือได้แค่อันเดียวตายแล้ว แรม โอ้ ไม่ติดแล้วอ่ะ น่าอาจจะได้แค่อันเดียวก็ได้เนาะ มีอย่างอื่นอีกไหม ขอเช็คหน่อย 2 3 4ไม่น่ามีแล้วนะโอเคงั้นเดี๋ยวเอากุญแจไปเปิดก่อนนะครับผม ตรงนี้ได้กุญแจมาแล้วก็รีบไปเปิดเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้มีตรงนี้อันนึงอ่ะ เดี๋ยวแก้ตรงนี้ก่อนนะไหนๆเราก็ได้กุญแจมาแล้วนะครับ นี้แล้วอันนี้แก้ยังไง ข้างบนมีทางไปไหมไม่มี นี่คือทางที่เราลงมาโอเค ว้าว
剣女盤石。
อ๋อโอเคเจอกล่องแล้วครับมีกล่องอีกใบหนึ่งตรงนี้ด้วย เก็บเลย
古の宝物、実に貴重だ。
นะครับ ในนี้มีปริศนาอะไรอีกไหม อ่ะเช็คเช็คเช็ค นะครับ ในนี้เป็นถ้ำใต้แม่น้ำ ใต้ทะเลสิแม่น้ำอะไรล่ะทะเลชัดๆทะเลชัดๆอ่ะ อันนี้เคลียร์อย่างอ๋อเคลียร์หมดแล้วนี่ แสดงว่ามีหีบใบนั้นใบเดียวนะครับแล้วก็เรียบร้อยแล้ว อ่ะผมว่าเก็บเรียบร้อยแล้ว งั้นเรากลับไปตรงทาง น่าจะครบแล้ว
行こう。
ยังคาใจกับ คบเพลิงที่ยังจุดไฟไม่ติดนะครับ ขอเช็คก่อน ครบ
風を知れ。行こう。
หรือใช้ธาตุน้ำยิง
はっ、それ、はっ。
ボンボン爆弾。
新天道地。
หินก็ไม่ได้เนาะ น่าจะไม่ได้แล้วแหละอ่ะงั้นผมไปเลยแล้วกันนะครับกลับ เข้าทาง ตามต่อออกทางประตูไป
いざ
ฟืบฟืบ
いざ。
อ่ะตรงนี้เจอละ
風よ。
ขอล้มหน่อย
よっ。
เรือคงไม่ได้ใช้อ่ะนะฮะไป ครับ พอเรากลับมาเสร็จปุ๊บเรามาพร้อมกับกุญแจนะครับเราก็กลับเข้าไปในห้องที่เราตอนแรกเนี่ยคลิปที่แล้วเนี่ยที่หากุญแจไม่ได้นะครับผม
いざ。
อยู่ ตรงไหนวะ อ่ะนะครับเจอแล้วครับเปิดใช้งานเรียบร้อย นะครับ
よっ。
โอ้โหมีอีกแล้ว อ่ะมีกลไกหนึ่งอันนี้นานแน่เลยนะครับ
はっ。や。ふっ。行こう。
เดี๋ยวถ้าต้องมานั่งตีเรื่อยๆอย่างนี้ไม่ไหวมั้ง หรือให้ทำลายแบบทีเดียวทุกอันเลย
難攻不落。
อ่ะโอเคตีให้หมดนะครับแค่นั้นเองอันนี้ไม่ยาก
来た甲斐があった。
โอเค เรียบร้อยปุ๊บไปห้องถัดไปนะครับ เข้าไปได้แล้วห้องถัดไปมีอะไรอีกต่อไหม ก็วนมาที่เดิมนี่นะ ที่เดิมปะที่เดิมปะ นี่มันที่เดิมแล้วนะ แหม ก็ไม่น่ามีอะไรซับซ้อนนะครับ ถ้าอยากกลับก็ ประตูเหล็กตรงเมื่อกี้นะครับ ก็คือทางนี้เนี่ยแหละ เรา งั้นน่าจะเคลียร์ตรงห้องนี้เก็บกล่องหมดแล้วนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะมาลงคลิปต่อนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมถูกใจนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดอยากใครอยากจะ งงกับหีบตรงไหนหรือจุดตรงไหนเนี่ยก็ follow เอาไว้ได้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ตรงไหนที่มันยากๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมอาจจะมาลงให้นะครับ ที่มันยุ่งยากยุ่งยากหน่อยนะครับ โอเค สวัสดีครับ